พาคุณผู้ชมไปดูภาพน่ารักน่ารักของ2ซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยค่ะ พี่สายฟ้าพี่พายุนะคะ ที่ก็ขอ happy birthday คุณพ่อน็อตวิศรุตด้วยการนำพวงมาลัยเนี่ยไปกราบเท้าเลยเลยค่ะ แต่ว่างานนี้นะคะต้องบอกว่าถูกคุณแม่ชมพู่อารยาเนี่ยขโมยซีนไปเต็มๆเลยเลยค่ะ เพราะว่าเขาหวานกับคุณพ่อจนทำให้ลูกชายที่เห็นเนี่ยอดเขินแทนไม่ได้เลยละค่ะ เรียกว่าเห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยนะคะ กับความน่ารักน่าเอ็นดูของสองฝาแฝดพี่สายฟ้าพี่พายุค่ะ กับโมเมนต์วันเกิดของคุณพ่อน็อตนะคะ ที่นอกจากจะไปปล่อยปลาทำบุญแล้วสองฝาแฝดก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กก้อนโตนะคะ พร้อมกับร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็มีการออกสเต็ปแดนซ์ได้แบบน่ารักสุดๆด้วยเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะก็ยังรับบทซึ้งค่ะนำพวงมาลัยมากราบเท้าคุณพ่อด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นภาพที่ดูแล้วน่ารักแล้วก็อบอุ่นสุดๆค่ะแต่ว่างานนี้มีคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่ได้ซีนไปเต็มๆนะคะ ก็ต้องยกให้กับคุณแม่ชมพู่ที่ขอขโมยซีนหวานค่ะ โดยพ่อน็อตเนี่ยก็ได้ขอของขวัญชุดใหญ่นะคะ ทั้งกอดทั้งหอมไปหลายฟอดเลย ขนาดลูกชายเนี่ยเห็นแล้วก็ยังอดเขินแทนไม่ได้เลยละค่ะ
ป๊าป๊าเป่าได้ยัง เรื่องการเต้น Happy birthday.
คุณพ่อคุณแม่เขาสวีทกันนะคะ ลูกๆก็เขินตามไปด้วยเลย ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่น้องๆที่เขินนะคะ เราสองคนเนี่ยดูแล้วก็ยังอดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักมากจริงๆนะคะ
อืม ใช่ครับเชื่อว่าหลายๆคนดูก็คงมีรอยยิ้มเกิดขึ้นมาเหมือนกันในช่วงเวลาที่เครียดๆแบบนี้ดีเหมือนกันนะครับได้เห็นภาพแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ